บทสวดสำหรับผู้เกิดวันเสาร์ยะโตหังภะกินีอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคับภัสสา ยะโตหังภักินีอริยายะาชาติยาชาตโตนาพิชานามีสันจิตจะปานางังชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตโหตุโสติขภาาัสสะยะโตหังภักินีอริยายะชาติยาชาตโตนาพิชานามีสันจิตจะปานางัง ชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตห <Yeah. S 1> ตุโสติขัพพัสสายะโตหังภคินีอริยายะชาติยาชาตโตนาพิชานามิสันจิตจ,จปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตหตุโตสติขาาับพัสสา ยะโตหังภะคินีอริยยะชาติยาชาโตนาพิชานามีสันจิตจปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสเจนะโสติเตโหตุโสธิขภัสสะยะโตหังภะคินีอริยยะชาติยาชาโตนาพิชานามีสันจิตจปานัง ชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตาาหตุโสติคภัสสายะโตหังภคินีอริยายะชาติยาชาตโตนาพิชานามิสันจิตจ,จปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตหตุโตสติคภาาัสสา ยะโตหังภักินีอริยายะาชาติยาชาตโตนาพิชานามีสันจิตจะปานางังชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตหตุโสติขภาสาัสสะยะโตหังภักินีอริยายะชาติยาชาตโตนาพิชานามีสันจิตจะปานางัง ชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตหุตุโสาา <Yeah. S 1> ติขัพพัสสายะโตหังภคินีอริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจ,จปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสจเจนะโสติเตหุตุโสติขาาับพัสสา